สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงๆเด้อเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ย ตอนค่ำเนาะบ่แม่นแลงยามค่ำเนาะ ใกล้สิมืดแล้วพี่น้องเอ้ย หมูมาเป็ดไก่ แม่ใหญ่มา แม่ใหญ่มาขายกบบ่เนาะ
ได้ปิ้งกับบ่เป็น
บ่แม่จะมาขายกบติแม่
เออ
พี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่มาขายกบอีแล้ว แม่ใหญ่คั่วหอยแม่แล้วมาขายกบ พอได้
วางแง่งเลยนะ
มาใส่กบเจ้าได้ไหมฮะมาหาเบิ่งดู มาขายกบพอได้ซื้อขนมให้หลานพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าเลี้ยงหลาน
เส้นไข่เป็ดเขา
ผู้เส้นไข่เป็ดเขาว่าซะ
10 หน่วยตอนนี้10,000
ขายกบพอได้ อัน <laughs> ค่าขนมพอได้ค่าขนมหลานว่าซั่น
พอได้ใจ
เดี๋ยวพี่น้องกบขุด มื้อนั้นเพิ่นก็คั่วหอยเฮาลงไปถ่ายแล้วเด้
กินผักชีน้อยหนึ่งต้มน้อยนะกัน
เจ๊หม้อน้อยนำมีตัวบักใหญ่
หัวหกเจ็ดหน่วยแล้ว
กบเราขุดเด้พี่น้องเอ้ย จะไปขุดติแม่
ไปพูด
ไปทางไหนมื้อนี้น่ะ
เมื่อวานนี้อันได้18โตไปถงตัวนี้ไปอีกเช้านี่ได้หก
มา ได้หก
หาบ่ทิ
ขายใจวัน
อาจะได้ไปขายซะกะโฮมนี่
<laughs> พี่น้องเอ้ยพังดู สองมื้อ
ยกมือจับมือ
ลงมาจากบ้านน้องเต้ไปได้พี่น้องบ่อนเฒ่าพ่อไปปัวหั่นเด้จะว่าห้องอันอยู่ อันแม่นะ บ้านพ่อใหญ่หั่นเด้ บ่ให้พ่อไปปัวอยู่น้องเต้หั่นเด้แม่ใหญ่นะ ห้องเพิ่นก็อีแม่อีแม่ ผู้เฒ่าเลี้ยงหลานพี่น้องเอ้ย ข้านเขาเฮ็ดโคงหาขุดเมื่อวานเนี่ย พ่อมาตาม
มันเป็นพยาธิเพาะ
อัน
จะได้กระเพาะจะได้กระดงหัวเข่า
โอ้พยาธิก็เพราะพยาธิกระเพาะแหน่หัวเข่านำ
ตากระปืนหุง
พูดจังไงว่า
ตาก็บ่เห็นหุ่งพี่น้องเอ้ย
ว่างก็คุยทำ
แล้วอีพ่อน่ะมาตามเมื่อวานน่ะ
ทง หน้าให้เงินลองทงเขาอันไม่คือ
ผัวเพิ่นน่ะมาตาม เห็นแม่ซุบ่ว่าซั่นจนค่ำซั่นนี่แหละแม่เอ้ยเมื่อวานน่ะเนาะ อีพ่อมาตามจ้ะน่ะ
จำนี่แหละแม่ หวายเมื่อละพัดเป็นไงหูทหาร
อีแม่มาเปิดท้องยามบัดนี้แม่
พวก เลยพุทธหารกบ
<laughs> เหียเปิด
บ่เห็น
มาตามเห็นแม่ซุบ่สู้ซั่นอุ้ยบ่เห็นในพ่อเอ้ยว่ะ แล้วก็ขี่รถลี้วมืออะพี่น้องเอ้ย เมื่อมันน่ะค่ำเติบมันก็โทรมาถาม ว่าอีแม่มาแล้วบ่วะ แล้วว่าเป็นลมเป็นแล้งหาขุดกบนะวะ บ่ได้เพราะว่าเห็นโอ้ยดีใจก็ย้านบ่เป็นลมเป็นแล้ง หาขุดตั้งแต่เช้าฮอดค่ำ
ไปกูเมื่อขึ้นกระเพาะก็คันเพนบ่ายไปแล้วขึ้นเลยแหละกระเพาะ
สิซื้อซอยเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยคันบ่แม่นเพิ่นเราก็บ่อันนี้ดอก
คันสิเมื่อก็เป็นกระเทิน น้ำก็ไปซื้อข้าวก็ไปซื้อแล้วกินแต่ข้าวเย็นเช้ามา
สงสารเพิ่นนี่แหละผู้เฒ่าเฮ็ดจั่งใดล่ะคันบ่ หาขุดก็บ่มีให้ลูกให้หลานซื้อกินน่ะ
กินข้าวเย็นแล้วก็ ไป
ว่าแม่อีหวานน่ะจักปีก็แม่หลานน่ะ
ว่าใน10 ปี
10บ่
ปีเฮ็ด
แสดงว่าเขาเว้าผิดพี่น้องหลานสาวน่ะ10 ปีเลย10 ปีก็ได้ยังน้อยๆหนึ่ง
10 ปีก็ได้ชำเข้า8 ปี
หมอผู้ชายน่ะ7 ปีแม่ว่า
น้องผู้น้องแล้วบ่ใหญ่กว่า
เออ
สูงกว่า
เฮาน่ะเว้าผิดเฮาว่า7-8 ปีแท้จริงน่ะน้องอะน่ะว่าน่ะ10 ปีผู้ชายน่ะ
น้อง 7 ปี
บ่แม่นมื้อนี้ไปดำนาซอยเพิ่นน่ะเด้พี่น้อง ไปแล้วไปโลกาซอยแม่ใหญ่น่ะ บ่คันมันเมื่อยมันก็นอนอยู่ข้างหน้าเล็กน้อยเนาะ มันสิมาหยังกับเฮาเด็กน้อยเมื่อยแล้วก็นอนอีหล่าอีเรือแถวข้างหน้าแหละ
โอ้ยมาขึ้นไปบงท่าแล้วมันก็ขึ้นไปนอนเทียงร้องเพลง
โอ้ลองขึ้นเที่ยงร้องเพลงเราอะ
บ้านมันก็บ่ลงมาหาเจ้า
บ้านหวานก็บ่หวานเด้อเจ้าเอ๋ย ไข่เป็ดเส้นไข่เป็ดก็ไว้10 40 บาทพี่น้องเอ้ย4 ฟอง
ไปวานมา
ลูกละ10 บาท
เขาปูมาหา
ก็เลยเอาไข่มาเอากบมาขายให้เฮานี่แหละ
น้องอีปอพักนี่นั่ง นี่ก็กิน
เฮ็ดจั่งใดแหละพี่น้องเอ้ยช่วยกันไปเนาะ
ลวกตีมากาดนะ โอ้
อีก
มากินแล้วมาเป็นยังไงแม่ นี่คือต้องไปอัน
เว้าเรื่องกระเพาะพี่น้องเอ้ย
กับจับอันหัวใจ อันพวกกุ้ง
<laughs>
กับจับแล้วมันก็เจ็บปวด
เป็นโรคกระเพาะแหน่แล้วก็
ก็เจ็บแน่
เจ็บหัวเข่านำ
แล้วบนเท้าก็กินตลอด
ก็บืนไปหากบหาเขียดหาควายบักฮ้อยนั่นแหละ พอได้ซื้อขนมซื้อแนวกินให้หลานกินแค่นั้นแหละ
คือพ่อก็อยากแล้วก็โอ้ย
คันอีพ่อก็เฒ่าแล้ว บ่อยากได้ผักเมื่อติแม่
บ่
บ่อยากเอาผักบ่ บ่แล้วว่าพี่น้อง
ยังตู้เย็น
ยังอยู่ โอ้ยหนาวๆมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยลมแรงอีหลีนะ ถามว่าเอาผักบ่บ่แล้วว่ามีแล้ว
เจ้ามาแล้วลูกมาแล้วกินข้าวเย็น
ผักก็กำลังงามพี่น้องเอ้ยกินนำบ่ทันนั่นแหละ
แซ่บกินผัก เอาน้องนะ
อากาศหนาวลมแรงพี่น้องเอ้ย ทางฝั่งไทยเราน่ะลมแรงแล้วบ่หนาวแล้วบ่ แม่นมาบอกเราแหน่เด้อ โอ้ลม แรงแรงพี่น้องเอ้ย อยู่กันสองเฒ่า แล้วก็หลานน้อยสองคน อีพ่อน่ะก็ตาเดียวผัวเพิ่นน่ะ ตาบอดข้างหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ไอ้ กระเพาะมันโลก
ไม้ถังตาตั้งแต่ อั่น ยังเป็นบ่าวพู้นล่ะล้มใส่ตอไม้ว่าซะ ตาบอดมาข้างเดียว
ยอกก่อนค่ะ
ผู้เฒ่าเฮ็ดนาสองคนเนาะ
รักแม่อยากมัน อ่อนมัน เขาหยักเขาคงเดือนวาน
เหลือแต่ไก่น้อยเฮ้ย ฮะ ตีกันนี่ละเฮ้ย เป็ดเลือยังนั่นน่ะ ดูพี่น้องไก่เป็ดซุมเฮา ยามแลงมาก็จะสวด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 
ลายก็ลาย
เป็ดจะจักโตซะแม่ ของเจ้าจักโต หกโตบ่ที่ห้องในตารางสวดสวดอยู่นะ
เป็ดนักกิน
เออ
เป็ดแม่นก
เออ
โตไก่นะบ่มีจักโตไก่นะมีแต่ไก่
มีแต่เลี้ยงก็มีแต่ซื้อมาโฮมเอ้ยมีแต่ซื้อมาบ่ได้ <laughs> ซื้อมา เฮาบ่ได้กินหยังนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่ซื้อมามื้อนั้นก็แม่มันนี่ซื้อมาผู้ใหญ่เป็ดก็ ลูกอีมินมาซื้อมาอีก4โต ประมาณ20โตแล้วมั้ง ไก่ก็ได้ ได้ยังกินแรงสมัยแม่เจ้ามื้อนี้แม่
ไข่ลูกนั่น
กินไข่นะ ได้กินไข่เนาะต้มไข่ว่าซั่น
ไข่เขาจะตุกแล้วในห้างไข่กัน
ไข่เป็ดนะบ่
ไข่เป็ดแล้วว่าไข่ขาว
สีขาวๆนะเฮาแบบ ลูกละ10เออ ลูกละ10 บาทพี่น้องเอ้ย ไข่เป็ดเพิ่นต้มแล้วว่าแนวกินแลงเพิ่นว่าซั่นอีแม่ ทางอีแม่ทางข้างหลังหั่นอีแม่นวลจะกินหยังไรอีแม่นวลเนี่ย เฮานั่นกำลังอัน สิหุงข้าวมื้อนี้จักสิกินกับหยังดอก ไปไส ข้างใหม่ยังเคย ไป <laughs> อิ๊ว ไอ้ ลูกเคยเพิ่น ลูกเคยมาอย่างเงี้ย มาขอหักไม้ต้มยาดีกระเพาะ <laughs> เออ อันกกเป้านะบ่ ว่าแม่ กกเป้า เพิ่นให้ลูกเคยมาขออัน หักไม้ต้มยาดีกระเพาะ
เห็นแล้วงมไปนี่แล้ว งมไป
เอายาดีกระเพาะให้ ยายเงิงก่อน <laughs> พอได้คานค่าไข่ร้านพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องขายกบ ชื่อ พอได้ซื้อให้ลูกให้หลานกินแล้ว
เฮ็ดอะไรเนาะแม่เนาะ อีแม่เฮากับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนั่นแหละคันบ่คูดก็บ่ได้กินเนาะ
สองมื้อสามมื้อขายเท่านึง
สองมื้อขายเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้
ไปป้าก็บ่
ใส่แว่นไปบ่แม่ ขุดกบก็ได้ ใส่แว่นพี่น้องเอ้ย ลอย สบายดีป้าลุง ลูกนะ ลอย เร็วๆ น้องมินนี่เพิ่นดื้อเลยพี่น้องเอ้ย
อันนี้ลูกบ่
เฮาสิให้เพิ่น 100 พี่น้องเอ้ย กบเพิ่นน่ะ เพิ่นว่า 40 บาท 50 บาทก็ให้แม่ไปโลด แล้วแต่เพิ่นว่า
สบายดีพี่น้อง
เออ เพิ่นมาขายกบพอได้ค่าขนมหลานหยังวะน่ะ ค่าไข่ สองมื้อบ่ได้หั่นน่ะ
มื้อสามมันได้สอง
ลาเลยพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน ร่ำรวยร่ำรวย พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี
ไปแล้ว ต้มหอย